คือเรื่องของผู้หญิงที่เขาอาจจะไม่สบายใจใช่ไหมผู้ชายมายืนดึงมากอดโอบไหล่แนบชิดส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดชัยนาทผู้ชายเนี่ยตกใจกำลังออกไปทำธุระอยู่ๆมีคนโทรมาบอกพี่รีบกลับมาดูเลยใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านพี่แล้วสิ่งที่เจอคือผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักกันนะฮะมาถึงปั๊บนั่งจิบชารดน้ำต้นไม้อยู่ในบ้านบ้านของเจ้าของบ้านซึ่งไม่รู้จักกัน
งง <laughs> รู้จักปะ เหรออยู่นานแล้วเหรอโอ้ ได้เมียใหม่แต่แล้วมั้งผมไม่สุ อยู่ดีๆ มีผู้หญิง อยู่ดีๆเมียมามีผู้หญิงมาหาถึงที่เลยจะไหว จะเปิดบ้านก่อน โอ้โหนี่มีผู้หญิงนะเปรี้ยวมากเลยเนาะ ดูสักยงสักยันต์ โหนี่เตรียมรองเท้าจอดไว้เสร็จทีนี้จะเข้าบ้านนี่กุญแจอยู่นี่ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนชื่ออะไรครับ เล็ก ให้พี่ไปส่งที่ไหนไหม เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขามา นี่นี่เจ้าของอยู่นี่ เนี่ยเจ้าของเนี่ยกุญแจอยู่เนี่ย ไปพี่จะไปไหนไหมเดี๋ยวให้ใครมารับ
คือคุยก็ยังคุยไม่รู้เรื่องแล้วผู้หญิงคนนี้ที่สำคัญคือนั่งจิบชาแล้วรดน้ำต้นไม้ประหนึ่งว่าอยู่ในบ้านของตัวเอง
ค่ะ
แต่เจ้าของบ้านเนี่ยคุณปกรณ์เกียรติบอกผมน่ะไม่รู้จักแล้วน้องน่ะเป็นใคร
มีคนทักด้วยฮะได้เมียแล้วมั้ง
เออใช่เพราะเขาบอกมานั่งรอแฟนน่ะ
<laughs> เขาบอก เออคือคุณปกรณ์เกียรติบอกกับเราแบบนี้พอซักไปซักมาน้องผู้หญิงบอกว่ามาอยู่ที่เนี่ยตามใบสั่งแล้วมีลายแทงมาจากจาคอบ
ฮะ
แฟนชาวต่างชาติให้มาให้ลายแทงมาบอกต้องมาที่บ้านหลังนี้ เอ้าลองฟังเสียงพี่ปกรณ์เกียรติดูแกบอกว่าสุดท้ายก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วให้พาน้องเนี่ยไปหาครอบครัวตัวเองคือไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปงงไปหลอนมาจากไหนหรือเปล่า
ให้มาชื่อจาขอบอะไรไม่รู้เขาบอกอ้างแฟนให้มาให้มาที่นี่
จาขอบ
ให้มารอที่นี่ใช่ผู้ชายชื่อจาขอบเขาบอกแฟนเขาแต่เราก็ไม่รู้
อืม อืม
เออ
อืม แต่ก็ยอมไปโดยดีเนาะ
ก็ยอมนะครับพูดอยู่ตอนแรกก็เราแต่เราก็พูดเขาดีๆไม่ได้อะไรเพราะสงสารเขาเหมือนกันเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาแต่งตัวดีกลัวกลัวจะได้รับอันตรายเพราะว่า
ยอมอยู่พักหนึ่ง ครับ อืม
ค่อนข้างจะไปเออรูปร่างหน้าตาดีหน่อย
อืม
กลัวไปเจอคนที่ไม่ดีอ่ะ
อืมแล้ว
เอออาจจะได้รับอันตรายได้
ตำรวจมา ตำรวจว่าไงครับ?
ตำรวจก็แบบ <laughs> เขาบอกเจ้าเดิมเขาบอกอ้าวอีกแล้วคนนี้อีกแล้วแต่พี่ไม่รู้จักไงเขาเพิ่งเจอที่นี่เขาก็เพิ่งเจอกันเหมือนกัน
อ๋อ อาๆ ครับ คือเขา
ตำรวจเขาบอกเคยเคยเคยเห็นเขาเคยเคยช่วย
มีอาการ
อืมสรุปตำรวจมาเห็นเข้าปั๊บเขาบอกอ๋อเจ้าเดิมเจอมาจับพาส่งบ้าน สามสี่ รอบแล้วเพราะว่าน้องมีอาการป่วยทางจิตไม่ปกติเนี่ยฮะก็พาส่งบ้านปลอดภัยนะฮะ
อืม โอ้แต่อันตรายกับน้องนะถ้าไปบ้านอื่นนะนี่ยังบ้านคุณปกรณ์เกียรติยังให้เกียรติน้องนะฮะเนี่ย
เออ ใช่